สวัสดีจ้า ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง MrPond นะครับผม และตอนนี้เราอยู่ในเกม pubg battlegrounds ซึ่งตอนนี้ก็มีลูกกระจอกหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเข้ามาแล้วนะ ส่วนในตัวตรงกลางก็คือตัวของผมเอง ไอ้มืดใส่แมสดำนะครับผมโคตรเท่เลย โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเค ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย Let's go
ตั้งสี่คนในสัตว์มึงดูบ้านไอ้เหี้ยดูมันลงไป
เออนี่แหละ ปลอดภัยไว้ก่อน
ลงไหนลงตรงนี้อ่ะนะ
เออ เ
จะตี
เฮ้ยมันมีคน
ฮ้ยเหี้ยมีตีหนึ่งไอ้
ตีหนึ่ง
ลงแล้วเนี่ยสาม
เหี้ยชิบหาย กูนี่แหละจะตายคนแรก
งัดปะหลัง งัดปะหลังงัดปะหลัง
เอาเลยเอาเลย
งัดดิงัดดิรอเฮียเลยเอาดิ
โชว์พลังหมัดเฟี้ยงควายเออไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะ
เอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ยมาดิตัวไอ้เหี้ยแล้ววะ
แล้วอ่ะ มันเข้าบ้านแล้วอ่ะ
ปืนจ้าปืนปืน
ไปดิ งัดมันงัดมัน
ปืน กูใส่ยาแก้ปวดก่อน
งัดมันกูต่อยมัน
เฮ้ยกูกำลังงงอยู่ใส่หมวกอยู่
กูต่อยมัน กูจะต่อยมัน
กูหาปืนอยู่ กูหาปืนอยู่แป๊บ กูได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้ว
รอปืนอยู่ มันยิงมันยิงมันเพื่อน
ไหนมันอยู่ไหน กูเคลียร์แม็กก่อน
เว้ย
เฮ้ย
เออสวย
เฮ้ย ใคร ใครถือลูกซองยิงกูว่าเบอร์สามไอ้เหี้ย
กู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 
เออข้ามันสวย
กูอันนี้กู
อีกระจอก easy ยังมาให้อีกคนนึงไปไหนอ่ะพี่นี่หางจุดตูดไปละ
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
ไม่ไม่ไล่ล่ามันวะ
กูเห็นสามตัวเมื่อกี้
มีแต่ปืนระยะใกล้เลย
บ้านเก่าเราอะ
เว้ยแล้วคุยแล้วอ๋ออ๋ออีกะลียิงกูไอ้เหี้ยมันอยู่หลังหิน มันมาไงวะ อยู่เนี่ย เอ่อ เก้าห้า เก้าห้า หินเก้าห้า
โอ้แบบกระสุนนี่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ตรงนี้
เออ สวย ตายซะไอ้โง่ <laughs> ไอ้เหี้ย มันเก่ง
เดี๋ยวเอามาเนี่ยเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
นี่ดิจากข้างบ้าน
ข้างล่างล่างบ้านล่างบ้านสองตัวล่างบ้านสองตัว
นี่ตายซะไอ้เหี้ยน็อกไป อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนกูหาไม่เจอ
อีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่ตรงนี้
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้โง่
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ไอ้เหี้ยลูกหมดไอ้สัส ลูกกูหมด
ตาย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 
เออกระจอกไอ้เหี้ยแม่งโคตรอ่อน
เฮ้ยกระจอกจัด
แม่งลุมยิงบอทแล้วว่าละ
มันไม่ใช่บอทเพื่อนมันเป็นคนด้วย
เออ มัน
มันเห็นกูเร็วเมื่อกี้
พอดีว่ามันเก่งเกินไอ้เหี้ย มันเลยดูเหมือนบอทกูอะเก่งเกินไป <laughs> กูเก่งเกินไปมันเลยดูเหมือนบอทไง
แต่ชุดดูชุดด้วยอ่ะ
อ๋อใครยิงกันวะ วิ่งใส่เลยกู
เพื่อนกู
โอ้กระจอกมากเออเฮียวิ่งตัดลูกกระปืน
แล้วมึงวิ่งตัดลูกกระสุนเอาเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันยิงกันได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
ยิงได้ดิ
ไอ้เหี้ยวิ่งตัดลูกปืนเลยกูโหดไง กิ้งไอ้เหี้ยกิ้ง อีสามศพเลยฮัลโหล what's up man you fuck follow
ดูหน่อย
you fuck follow
แต่มันจริงเลย
เหี้ยมันไม่ตอบอ่ะ มันกดออกไปแล้วมั้ง
มันตอบไม่ได้มันในทีมไง
เอ้ามันได้ยินไม่ใช่เหรอ ถ้ากดตัวทีอ่ะ
ไม่รู้มึงมึงต้องไปตั้งว่าได้ยินทั้งทีมหรือว่าได้ยินทั้งหมด
เฮ้ยได้ยินกูไหมหัวเหลือง <laughs> ซ้ำศพแม่
ออกแล้ว
ไอ้เหี้ย
มากูได้ป้อมปราการละเจอกูแน่ตรงนี้แหละมุมโคตรเหมาะ แตก
เจ็บเจ็บมันเจ็บ
<laughs>
สวย
แตกไอ้เหี้ยเฮ้ยมีใครลาดกูวะ ตีไง ซ้ำศพเลยตาย
สวย
easy
หมดยัง
<laughs> ยังมันมันน็อกมันน็อก
มันยังคานอยู่นะมันยังไม่หมด
ดูดิเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
กูชาร์จ กูชาร์จมาแล้ว
เอ๊ะ ดูกูส่องให้
อ๋อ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 
เสียงมันอยู่ข้างบนนะ
เอออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใช่ใช่
เรียบร้อย
เออ
สวยเพื่อน
กระจอกว่ะ เพื่อนมันได้เปรียบ เอาเฮียมันยิงได้ทีละนัดยิงลวงไงวะ
กดบี
กด บี โอเคมาเป็นชุดมึงเจอกูแน่เฮียกระสุนเป็นชุด
นู่นๆข้างหน้าข้างหน้าหน้ากู
พร้อมแจกจ่าย กระสุนเข้าหัวพวกมึง
หน้ากูขวาขวา ในบ้านตัวหนึ่ง
กูวิ่งชาร์จเลยกูแม่งของแท้เฮีย
กูกูกู support กู support อยู่กู support อยู่สวยเพื่อน
ไอ้เฮียตายหมดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอิ่ม
ไอ้เหี้ยว่าแต่นั่งโง่ๆกูยิงก่อนเลย
ไอ้อิ่มอิ่ม
เลย ไอ้เหี้ย มันกำลังงงอยู่เฮียอะไรมันเนี่ย
เอองงเลย ไอ้เหี้ย
กูแม่งของแท้
นี่ตรงนี้ สองตัว
อืม
ตายอ่ะ
คุยอะไรสัตว์กูทหารเก่าไอ้เหี้ย
<laughs>
โผล่หัวเขาเพิ่งออกมา นี่เหี้ยเฮ้ยหมวกสามไอ้เหี้ยหมวกหัวไม่แตกไอ้สัตว์แต่มึงเจ็บหนักนะไอ้หลังหินเจ็บแล้วนะ หัวแตกหัวแตก
กูชาร์จนะ
มันน็อก น็อก ไปดิวิ่งช้าดิวิ่งช้าดิ
กูชาร์จนะกูชาร์จนะ
เอาไม่ดูไอ้ตัวซ้ายเหรอวะไอ้ตัวขวาเหี้ยตัวขวายิง
ตัวขวาแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมีหินบัง
ช้าซ้ายมาช้าซ้ายมากูดูให้อยู่
โอ้โห
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไป
เยอะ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 หน้ากู
อย่าไปกลัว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 กูมาแล้วกูมาแล้วพระเอกมาแล้ว
หน้ากู เออ
ไอ้อยากยิงกันเองไอ้
ยิงกันเองเหี้ย
กูไม่ของจริง
เอาไปก่อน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 
โอ้ ยเหี้ยโง่กูตายกูตายเหี้ยเฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยโอ้โห
เอาไปก่อนก่อนหลังหินหลังหิน
ตายหมดไอ้เหี้ยตายโหงเหี้ย อย่าจะฆ่ากูกูยอมแล้วโอ้ย คาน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  เร็ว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 
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วยิงกูไหน กูตาย
เฮ้ยมึงมาให้กูอุ้มดิมาใกล้ๆดิ
เอาดิเอาอุ้มกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฟรมแม่งใส่แพมเพิร์สไอ้เหี้ย ใส่แพมเพิร์สมันมันมันฮิวตัวเองได้ไหมวะตอนนี้ ฮิวไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องชุบกัน
อ๋อ กูมาแล้ว ยิงไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ
เอาเลยชุบกู
โอเค
โอ้
ไม่ได้เหี้ยไม่ทันเลยตัด
เออไปกูตาย
<laughs>
ไอ้สัส
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะเพื่อน
เออเอาดิ หนึ่งหนึ่งงี้
เอามาดิเอามาดิ
แต่เฮ้ยกูยิงไม่โดดได้ไงวะ
เมื่อกี้แม่งยิงไม่โดนเนี่ย
นี่นั่นนั่นเอ้
นี่อ่ะ
ย
เอ้
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วมันเป็น
ย
นี่ไอ้เหี้ย
แผนเว้ย มันเป็นแผนมันเป็นแผน
นัด
กินไก่ว่ะกินไก่ว่ะ
นัดเดียวนัดนี้ไงแต่ easy
โอเคครับในคลิปนี้เราก็ได้กินไก่นะครับผมนะซึ่งมาเป็นฝีมือของลูกกระจอกของผมนั่นเองนะเพราะว่าผมได้ตายหาไปก่อนที่เรียบร้อยแล้วมันไม่ช่วยผมนะมันปล่อยผมตายคาวงเลยนะไอ้นี่ดิไอ้ลูกกระจอกหมายเลขหนึ่งนี่ <laughs> โอเคครับถ้าเกิดใครดูมาถึงตรงนี้แล้วแล้วกดไลค์กด subscribe ผมผมจะขอกราบขอบคุณไว้ตรงนี้นะครับผมและคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย